เค้กสตรอเบอรี่สวยๆน่าทานมากค่ะพี่น้องจ๋า ตาแซ่บตาแซ่บค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า พบกับใหม่ศรีอีกแล้วเนาะค่ะชาวนานอร์เวย์ Channel พี่น้องจ๋าตอนนี้ใหม่ศรีอยู่ที่พัทยานะคะ ใกล้กับแหลมบาลีไฮค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวใหม่ศรี จะให้ดูเด้อกลับกล้องให้ดูจ้าบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็คือแหลมบาลีไฮนะคะท่าเรือแหลมบาลีไฮ พูดผิดไหมหรือพูดถูก แหลมบาลีไฮนั่นแหละ พัทยาเนาะค่ะเนาะ ประมาณ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงจ้ะพี่น้องจ๋าลมดีมากเลย ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะเพราะว่า ถ้าไม่ลมก็คงร้อนแหละแต่ว่าเราอยู่ ใกล้ทะเลเนาะค่ะเนาะก็ลมดีบรรยากาศค่ะพี่น้องจ๋า สวยงามนะคะ แต่ว่า น้ำใกล้ฝั่งก็จะมีขยะหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ จ้ะ มีเสียงคลื่นเสียงลมค่ะพี่น้องจ๋า ฟังเสียงคลื่นเสียงลมเนาะค่ะเนาะ คลื่นแรงมาก โอ้ย ดู เรือประมงตัวนั้นคือพังค่ะพี่น้องจ๋า คือเรือพังเนาะน่าสงสารมากเลยอะ่ะ ทำไมไม่เก็บขึ้นเนาะ โอ้ดูสิ เราไม่ดูความไม่สวยงามแล้วกันเราขอดูแต่ความสวยงามเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ค่ะ ประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงครึ่ง
บรรยากาศตอนเย็นๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า เรารอขึ้นรถ จะไปทานอาหารเย็นกันค่ะ ที่ชายหาดจอมเทียน พัทยาเนาะค่ะเนาะ ชายหาดจอมเทียนจ้ะพี่น้องจ๋าพระอาทิตย์กำลังตกดินแต่ว่า ก็ไม่เห็นพระอาทิตย์เท่าไหร่จ้ะพี่น้องจ๋าเห็นแต่ฟ้า สีทองทองนิดนิดหน่อยหน่อยเนาะค่ะเนาะ ฟังเสียงบรรยากาศเสียงทะเลค่ะพี่น้องจ๋า
Eller skal ta med her på utsida en gang.
มาถึงร้านอาหารกันแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า นี่คือกับข้าวของสามีใหม่ศรีเนาะค่ะเนาะ เป็นสเต็กเนื้อจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็เฟรนช์ฟรายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สลัดผักค่ะ แล้วก็ใส่เกลือใส่พริกไทย ตามภาษาของเขาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็อันนี้ของใหม่ศรี อาหารว่างเนาะค่ะเนาะ ไม่มีอะไร มีแต่น้ำแก้วเดียว แล้วก็กาแฟเย็นแก้วหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ย ล้นอีกแล้ว <laughs> มีพวกทะเลทอดจ้ะพี่น้อง ของลูกชายเนาะค่ะเนาะ กิน ของแม่แม่ไม่กินค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่กินก๋วยเตี๋ยวร้านข้างทางมาแล้ว อันนี้ลูกชายกับลูกสาวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่ของลูกสาวจ้า น้ำสตรอเบอรี่ปั่น แล้วก็ลาซานญ่า ของลูกสาวลูกชายค่ะพี่น้องจ้า ต่อด้วยของหวานของคุณพ่อเนาะจ้ะเนาะ มีแกล้ง มีแกล้ง เอามือมาใส่ด้วยจ้ะพี่น้องจ้า เค้กสตรอเบอรี่กับเค้กอะไรไม่รู้นี่ เนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาสั่งเค้กอะไรมาจ้ะพี่น้องจ้า โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องจ๋า ถ้ามักถ้าชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีแหน่เด้อจ้า